นายฮ้อยทมิฬ เป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดชีวิตของผู้นำในกองคาราวานขาควาย ซึ่งภาษาอีสานเรียกกันว่านายฮ้อย นับเป็นแง่มุมใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครเขียนถึงมาก่อน ประพันธ์โดย คำพูน บุญทวี อ่านโดย อังกุระ บทที่หนึ่ง ผมชื่อนายฮ้อยเคน ที่ทุ่งกุลาร้องไห้วันนั้น ควายฝูงหนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาทางตะวันตกอย่างเชื่องช้า มีเสียงเกราะและกระดึงที่คอควายลอยมาเสียงโกร่งกราง กลุ่มฝุ่นจางๆลอยขึ้นสู่เวิ้งฟ้านั้น มันถูกแสงแดดยามบ่ายทำให้เห็นเป็นมันระยิบระยับ นกกระยางฝูงหนึ่งขยับปีกข้ามทุ่งไปอย่างเร่งรีบ สักครู่ก็หายไปกับควายและโล่งลิ่วทางขอบฟ้าเบื้องหน้า นกกระปูดตัวหนึ่งร้องมาเสียงปูดปูดราวกับจะบอกเพื่อนของมันว่าดูทัศนียภาพในทุ่งกุลาโน่นสิ มันช่างงดงามจนไม่มีที่ไหนมาเทียมทัน ใช่ละสิ กลุ่มฝุ่นสีมัวมน และฝูงควายเหล่านั้นยังเคลื่อนตัวเรื่อยๆ เมื่อมาถึงริมทุ่งใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ภาพอันตื่นตาตื่นใจก็ปรากฏขึ้น ชายหนุ่มที่นั่งสง่าอยู่บนหลังม้าเถิกใหญ่สีตะวันมนตัวนั้นมันน่าเกรงขามยิ่งนัก หมวกปีกใหญ่ที่เขาสวมใส่อยู่นั่นก็รับกับใบหน้าสี่เหลี่ยมพอดี สายหมวกที่รัดคางสีดำก็เป็นเงาอยู่ววับ แต่ก็ยังไม่วาววับเท่าลูกตาที่บ่งบอกถึงความเอาจริงเอาจัง ปืนแก๊ปที่สะพายอยู่บ่าขวาเป็นเงาอยู่วาบวาบ ดาบเล่มหนึ่งซึ่งสะพายอยู่บ่าซ้ายนั่น ถ้าเขาชักออกมาก็คงเป็นเงาแสบตาอีกนั่นแหละ กางเกงขาก๊วยกับเสื้อแขนยาวที่แนบเนื้ออยู่นั่น แม้จะมีสารพัดสีเหมือนดอกหญ้าในทุ่งกุลา มันก็คงเหนียวหนาไม่มีวันขาดวิ่นง่ายๆ ยิ่งเขากระตุกม้าเข้าใกล้ ยิ่งเหมือนคลุกฝุ่นมาใหม่ๆ เข็มขัดหนังเส้นใหญ่เท่าฝ่ามือที่คาดเอวอยู่นั้น มันต้องเป็นหนังควายอย่างไม่ต้องสงสัย ม้าสีตะวันหม่นปากด่างคาบบังเหียนเหล็ก ครืดครืดนั้นเล่า ยามมันถูกขี่รั้งบังเหียนให้มันยกขาหน้าทั้งสองขึ้นสูง ก็ยังดูโก้เก๋เหลือหลาย ทำให้พวกเด็กเลี้ยงควายพากันร้องขึ้นเสียงโฮโฮ คนขี่ม้านำหน้าเป็นหัวหน้าแม่นบอ เด็กคนหนึ่งถามขึ้น แม่นแล้ว กูนี่คือนายฮ้อยใหญ่ นายฮ้อยเคนบอกแล้วหัวเราะแหะแหะ สูหมีเอื้อยมีพี่สาวงามงามบอ นายฮ้อยถามไปอีก มีหลายโพด อีกคนว่ามีหลายคน ถัดไปจากนายฮ้อยไปทางท้ายขบวนมีเกวียนเทียมวัวตามมาเสียงออดแอดท้ายเกวียนเล่มสุดมีวัวหลังเปล่าสองตัวตามมางุดงุด เมื่อวัวที่ลากเกวียนไปข้างหน้าทำกระดึงที่คอดังโหน่งเน่งมันก็สะบัดกระดึงของมันบ้าง แล้วเสียงโหน่งเน่งจากกระดึงทองเหลืองก็ลอยหายไปกับสายลมยามเย็นต่อจากขบวนเกวียนเป็นฝูงควายดุ่มหน้ามาเป็นหมู่หมู่แต่ละหมู่มีควายตัวอ้วนพีเดินนำหน้าซ้ำบนหลังของมันก็มีคนนั่งไล่มันมาเสียงฮือฮือบางทีมันสะบัดเกราะไม้ไผ่ดังโกรงเกรงเหมือนมันจะอวดพวกเด็กน้อยนั้นว่าข้านี่คือหัวหน้าหมู่ควายในหมู่หนึ่งหนึ่งซึ่งมีสิทธิ์แขวนเกราะได้เพียงตัวเดียวสองข้างฝูงควายนั้นมีชายหนุ่มและไม่หนุ่มสักสี่สิบคนเดินตามมาด้วยสายตาระวังระไว ที่เอวและบนบ่ามีมีดขอและกระบอกไม้ไผ่ห้อยอยู่พรุงพรังเด็กคนหนึ่งถามไปว่ากระบอกไม้ไผ่ที่พากันสะพายอยู่นั่นใส่ปลาแดกปลาร้าใช่ไหมชายคนหนึ่งจึงตอบมาว่า ก็เขาเอิ่นว่าบักทิ้งใส่น้ำกินนั่นล่ะบักขี้ครอก เด็กน้อยถามว่าทำไมไม่ขี่ม้าสะพายปืนเหมือนนายฮ้อยล่ะคนนั้นก็บอกไปว่าถ้าไม่เช่นนั้นเขาจะเป็นนายฮ้อยได้ละหรือจะทำตัวเหมือนนายฮ้อยไม่ได้เด็ดขาดเด็กอีกคนถามว่าเกวียนห้าเล่มบรรทุกของอะไรบ้างล่ะคนนั้นก็โพล่งขึ้นว่า ห้วยก็ใส่ปลาแดกปลาร่ากับข้าวสารนั่นแหละพวกเด็กน้อยขี้ครอกสูอย่างโง่ปานหมากินความกุดหลาย แต่พวกเด็กน้อยเหล่านี้ไม่มีทางจะโกรธเพราะฝูงควายของนายฮ้อยมากๆอย่างนี้เขาไม่เคยได้เห็นบ่อยนักบางคนก็ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไปจึงพากันยืนดูควายแทบจะไม่กระพริบตา กลุ่มฝุ่นเริ่มจางพร้อมกับดวงตะวันอ่อนแสงลงเรื่อยๆนายฮ้อยจึงขี่ม้าวิ่งวนไปรอบๆพร้อมประกาศก้องขึ้นโหวกโวกว่า เอาละคืนนี้พวกเฮาพักนอนหิมทุงใกล้หมู่บ้านดงล้านนี่แหละ ดีแล้วเขาว่าอีสาวบ้านนี่งามทั้งนั้น หนุ่มชื่อสีโหสวนขึ้น นี่บักสีโหมึงสิมาขายคุ้ยหรือมาหาเมีย หนุ่มสีโหหัวเราะแหะแหะแทนคำตอบเขาคงจะนึกได้ว่าในยามเช่นนี้จะพูดเรื่องเหลวไหลกับนายฮ้อยหนุ่มคนนี้ไม่ได้เพราะแกเป็นคนเฉียบขาดและแข็งกร้าวเอาการเอางานพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้นใครจะออกความเห็นคัดค้านไม่ได้โดยเด็ดขาดแต่เมื่อนายฮ้อยควบม้าเลยไปสีโหก็ยังบ่นพึมพำกับเพื่อนจนได้ว่านายฮ้อยคนนี้ค่อนข้างจะใจดำเพราะคราวต้อนควายข้ามดงเสือเพอมาวันก่อนอยากน้ำใจจะขาดก็ต้องขออนุญาตจากนายฮ้อยเสียก่อนเพื่อนของสีโหจึงพูดขึ้นว่าถ้านายฮ้อยไม่เป็นแบบนั้นเขาก็เป็นนายฮ้อยไม่ได้ สีโหจึงได้แต่พยักคออยู่งึกงึกเสียงเกราะและกระดึงเงียบลงพวกเด็กน้อยก็ฮือกันไปทางนายฮ้อยที่ควบม้าย่างเหยาะตรงมาเด็กคนหนึ่งถามว่าม้าตัวนี้มันกินหญ้าหรือกินเหล็กแต่นายฮ้อยยังไม่ได้ตอบ ชายเฒ่าสองคนที่เดินหลังคูเข้ามาขวางเสียก่อนครั้นมันเห็นนายฮ้อยลงจากม้าถอดหมวกลงยกมือไหว้สองเท่าก็พูดขึ้นเซ็งแซ่ว่าเป็นนายฮ้อยคนเก่งทำไมต้องยกมือไหว้ตาเฒ่าบ้านเรานายฮ้อยได้ยินก็หัวเราะแหะแหะ พวกนายฮ้อยมาจากไสลาหลายปีแล้วบ่เห็นพวกขายควายมาทางนี้ เฒ่าหนึ่งถาม มาจากอำเภอสว่างดินแดนทางสายเก่าปีนี้มันกันดารน้ำหลายจึงมาทางทุ่งกุลานี่ นายฮ้อยพูดด้วยความนอบน้อม เฒ่าคนนั้นถามอีกว่าพากันเดินทางมากี่วันแล้วนายฮ้อยบอกว่ามาเกือบครึ่งเดือนแล้วและจะไปขายทางเมืองล่างแต่ก่อนจะถึงที่ขายก็ต้องผ่านหลายเมืองเช่นโคราชและสระบุรีแล้วเลยไปทางมีนบุรีนครนายกปราจีนบุรี เก่งแท้ๆอายุนายฮ้อยสิบ่เกินสามสิบ เท่านั้นว่า ปีนี้ข้อยี่สิบห้าพอดี นายฮ้อยสื่อจังไดลา สื่อเค้นนะพ่อใหญ่ เท่านั้นร้องโห่ขึ้นก่อนแล้วพูดต่อว่านี่หรือนายฮ้อยเคน เขาหรือว่าใจดำหลายๆนายฮ้อยก็พูดว่าถึงคราวใจดำก็ต้องดำกันละมิฉะนั้นควายเป็นสามสี่ร้อยกับลูกน้องก็ต้องล้มหายตายหมดนะสิ เด็กหนุ่มคนหนึ่งถามว่าหน้าไม้ที่แขวนอยู่ที่อานม้านั้นน่าจะเป็นไม้แก่นและปลายลูกหน้าไม้จุ่มยาพิษใช่ไหมนายฮ้อยบอกว่าใช่ยาพิษที่จุ่มนั้นเรียกว่าย่างนอง เมื่อยิงไปปักหลังหรือถูกตัวใครวิ่งไปสามสี่ก้าวก็ล้มตึงลงเลย ทั้งข้วยทั้งคนนี่มีเท่าใด คนสี่สิบข้วยสามร้อยกว่ากว่า นายฮ้อยบอก ชายหนุ่มสองคนรูปร่างล่ำสันสะพายดาบและปืนแก๊ปวางมาดเข้ามานายฮ้อยจึงแนะนำให้สองเฒ่ารู้ว่าเป็นผู้ช่วยของเขาคนหนึ่งชื่อโทนอายุยี่สิบสามยังไม่มีเมียแต่คนที่ชื่อทิดถึกนี่มีเมียแล้วอายุสามสิบปีนายฮ้อยเคนพูดว่าต่อจากนี้จะพาลูกน้องพักนอนที่นี่สักคืนแล้วจะไปชิมดูน้ำในหนองกระต่ายเต้นดูว่าเท่านั้นก็ขึ้นม้าควบไปทางหนองน้ำจนฝุ่นตลบพอถึงริมหนองจึงลงจากหลังม้าจูงไปวักน้ำขึ้นใส่ปากแล้วถมพรวดออกมาพลางงึกคอให้ม้าไอ้ปากด่างเหมือนไอ้ปากด่างจะรู้ภาษาจึงเดินงุดงุดไปดูดกินน้ำเสียงสู้สู้ครู่ใหญ่ๆมันก็พาเจ้าของมันห่อไปริมบ้านดงลานจนฝุ่นฟุ้งพอมันเห็นสาวๆเจ็ดแปดคนมีผ้าขาวม้าคาดอกยืนยิ้มอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำก็หยุดกึกให้เจ้าของมันลงจากหลังม้าเสียทันใดต่อจากนั้นมันก็กระดิกหูฟังนายฮ้อยคุยกับสาวๆเหมือนกับมันจะชอบใจเหลือหลาย น้ำนี่กินได้บ่ล่ะน้องสาว กินได้แต่ผู้สาวกินบ่ได้ สาวหนึ่งว่าแล้วหัวเราะคิกคิก คือสิแมนพ่อเฒ่าบอกว่าสาวบ้านนี้บ่มักมีผัวต่างบ้านเอาว่านต่างสวนมาปลูก แต่ถ้าเป็นนายฮ้อยละก็บ่เกียง อีกสาวหนึ่งซึ่งมีตุ้มหูวาบวาบตอบเสียงใส ว่าวแบบนี้ข่อยต้องกลับมาทางเก่าตุ่มหูคู่นั่นคงแพงกว่าราคาควาย ตุ่มหูนี่เป็นของเก่าแก่ของพ่อแม่ที่ซื้อจากพวกกุลาแต่ถ้าพ่อแม่สอบลูกเขยผู้ใดสิมอบให้โลด นายฮ้อยถามว่าบ้านนี้เขาขอลูกเขยกันหรือสาวนั้นก็บอกว่าใช่และสาวบ้านนี้เก่งหลายอย่างนะเช่นไล่กระต่ายและลักควายของนายฮ้อยยามดึกๆนายฮ้อยพูดว่าขอให้มาลักจริงๆเถอะนายิ่งมาดึกๆก็ยิ่งชอบหลายให้มาทั้งหมดนั่นยิ่งดีหลาย นายฮ้อยว่าเท่านั้นก็มีเสียงตบมือสลับเสียงหัวเราะอยู่เซ็งแซ่ทำให้นายฮ้อยเคนพูดกับตัวเองเบาๆว่าอีสาวบ้านนี้ช่างเก่งแท้ๆถ้าชวนไปขายควายทางเมืองล่างสักสองสามคนคงจะดีไม่หยอกยิ่งสาวที่มีตุ้มหูทองนั้นยามยิ้มออกมาทีใดเห็นไรฟันและเหงือกแดงสล่างหน้าผากค่อนข้างกว้างช่างกลมกลืนกับผมดำสลวยและลำคอระหงเสียเหลือเกินสาวหนึ่งเห็นนายฮ้อยยืนงงๆจึงถามว่าทำไมไม่พูดบ้างล่ะนายฮ้อยก็บอกว่าข่อยหนาวนะพลันนั้นก็มีเสียงโหวกเวกดังขึ้นทางฝูงควายนายฮ้อยจึงขึ้นหลังม้าอย่างว่องไวและควบจากไปแต่พอไปได้สักครึ่งเส้นก็มีเสียงสาวนั้นร้องเรียกตามหลังจึงหยุดม้าหันกลับไปตามเสียงอ้ายซื่อว่าจังใดล่ะอย่าใจดำหลาย เจ้าบอกอ้ายก่อนว่าเจ้าซื่อจังใด ค่อยซื่อว่าตุ่มทองน่ะ โหซื่อกะงามหูบกะสวยแท้ๆตุ่มทองเอ๋ย เออแล้วอ้ายนายฮ้อยซื่อว่าจังใดล่ะ พลันนั้นนายฮ้อยตะโกนไปดังๆว่าพี่นี้ชื่อนายฮ้อยเคนน่ะคนสวยแล้วกระตุกม้าห่อไปอย่างเร่งร้อนสาวที่จัดจ้านกว่าเพื่อนพึมพำเบาๆว่า นี่บอนายฮ้อยเคนผู้เก่งกาจ ครั้นนายฮ้อยเคนควบม้าฝ่าฝูงควายเข้าไปก็เห็นควายคู่หนึ่งชนกันอยู่แบบต้องให้ตายไปข้างหนึ่งฝุ่นแถวนั้นคละคลุ้งขึ้นกรุ่นกรุ่นเสียงเป้งป้างของหัวควายกระทบกันมันดังสถานทุ่งไปทั่วแต่นายฮ้อยเคนก็หยุดม้ายืนดูอย่างครุ่นคิดเมื่อเห็นควายตัวหนึ่งถูกขวิดจนไส้แตกนอนร้องอูกอูกเบเบก็หัวเราะขึ้นกากากทำเอาพวกลูกน้องที่ช่วยกันแยกควายออกจากกันหันขวับมาทันทีนายฮ้อยถามว่าเป็นควายไอ้สีโหทั้งคู่ใช่ไหมหนุ่มสีโหบอกทันทีว่าใช่ และควายตัวที่ไส้แตกนี่มันหาเรื่องเพื่อนไม่หยุดนายฮ้อยก็พูดไปว่ายิ่งควายตัวที่ตายใจคอไม่ปกติอยู่แล้วสำยามไล่มันไปกินน้ำในหนองที่ผ่านมาก็ไล่ขึ้นก่อนมันจะอิ่ม เพราะเหตุว่าสีโหเดินตกหลังเพื่อนจริงไม่จริงสีโหก็ตอบเบาๆว่าจริง นี่แหละคือบทเฮียนบทหนึ่งนายฮ้อยว่าสิเอาเนื้อมันกินดีบอ สีโหถามแล้วกลืนน้ำลาย มันมากับเฮาเกือบเดือนยังสิกินมันลงบอ เอาไปขายดีกว่าเสียงหนึ่งให้ความเห็นทีนี้หนุ่มสีโหไม่พูดอะไรอีกเพราะนายฮ้อยพูดเท่านั้นเขาก็สั่งผู้ช่วยให้ตีหัวควายตัวเจ็บเสียงโป๊กโป๊กครั้นควายตายสนิทมันก็ถูกผูกเชือกเข้ากับคอของมันแล้วชายสิบกว่าคนลากไปทางหมู่บ้านเสียงกรากกรากสีโหยืนดูภาพนั้นด้วยหัวใจอันหดหู่พอมีเสียงนายฮ้อยร้องมาว่าไปสิไอ้สีโหขายได้เงินสักร้อยสองร้อยก็ยังดีนะมันจึงเดินตามเพื่อนไปไม่พูดสักคำ